ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้ยายขอวนกลับมาที่นักรบพเนจรสุดขอบฟ้ากันอีกรอบค่ะ เพราะคลิปที่แล้วที่ได้รีวิวไป ยายดูไปแค่ 4 EP แบบดำน้ำอีกต่างหาก จึงอยากจะขอมาเมาส์อีกสักหน่อยค่ะ เจาะลึกเฉพาะบทบาทของเวินเค่อสิง ที่กงจวิ้นเล่นได้แบบประทับใจยายมากๆ คือยายก็ดูซีรีส์ที่กงจวิ้นเล่นมาหลายเรื่องนะคะ ก็พ่อหนุ่มคนนี้หน้าตาดีนะ แต่กงจวิ้นในบทเวินเค่อสิงนี้นะคะ ถือว่าสุดจริงๆค่ะ เวินเค่อสิงของกงจวิ้นนั้นเป็นตัวละครที่มี damage รุนแรงเหลือเกิน พลังทำลายล้างขั้นสุด ดึงดูดใจชวนหลงไหล ถึงยายจะไม่ใช่สายวาย แต่ก็กรี๊ดหนักมาก เริ่มตั้งแต่ฉากที่ปรากฏตัวในฐานะคุณชายหนุ่มรูปงาม ดูสำอางหรูหรา ประกายตาขี้เล่น ยั่วล้อในทีแพรวๆมากๆ ยายก็โดนตกไปเต็มๆแล้วอะค่ะ และไม่ยามตอแยตามติดโจจือซูนั้น ก็ช่างเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักไม่มีกักใดๆ สายตาวาจาการกระทำชัดเจนสุดๆ จนคนดูนะคะ ฟินแล้วฟินอีก ที่น่ารักมากๆก็คือ ความอยากเห็นโฉมหน้าที่แท้จริง ภายใต้หน้ากากของโจจือซู ที่มีความพยายามมากหลาย EP แล้วสุดท้ายนะคะ ก็อดรนทนไม่ไหวนะคะ จะเอาให้ได้ แล้วดู พอได้เห็นหน้าโจจือซูที่หล่อจริงอะไรจริงเท่านั้นแหละ ก็มองซะขนาดนั้น กินเข้าไปเลยไหมเหล่าเวิน อีกอย่างนะคะ ที่ทำให้เวินเค่อสิงมีความโดดเด่นแตกต่างจากตัวละครในซีรีส์เรื่องอื่นๆก็คือ ความมี dark side แบบ dark มากๆ ที่ทำให้เขาดูเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลย ทั้งสีหน้า แววตา ต้องยอมรับค่ะว่ากงจวิ้นนะคะ แสดงได้ดีจริงๆเลย ความโหดนั้นนะคะ บางครั้งถึงขั้นอำมหิตเลยทีเดียวแหละ แต่ถึงยังไงยายก็เกลียดไม่ลงอะค่ะ ด้วยเหตุผลความเป็นมาต่างๆ ที่สำคัญนะคะ ตอนอยู่ในโหมดร้ายนั้น หล่อกระชากวิญญาณมากๆ โดยเฉพาะตอนที่มีใครมาแตะต้องโจจือซูสุดที่รักนั่นแหละ เตรียมใจรับความเกรี้ยวกราดไว้ได้เลย ตายอนาถแน่ ที่ทั้งโหดและไม่รู้จะกล้าหาไหม ก็คือตอนที่เวินเค่อสิงทะเลาะกับโจจือซู แล้วโมโหหงุดหงิด ผ่านพาโลกับลูกสมุนถึงขั้นฆ่าทิ้ง แม้จะมีเหตุให้ตัดสินใจแบบนั้นก็ตาม แต่ก็อดขนลุกไม่ได้อะค่ะ เอาจริงนะคะ ถึงจะร้ายยังไงก็ตาม แต่ที่เวินเค่อสิงยังกุมหัวใจคนดูเอาไว้ได้อย่างอยู่หมัด ให้ต้องรักต้องเชียร์อย่างสุดใจต่อไปนั้น นั่นก็เพราะถึงเขาจะโหดแค่ไหน แต่กับคนรักแล้ว เขาก็จะกลายเป็นคุณชายสายรุกที่จัดหนักจัดเต็มตลอด ประเภท ร้ายกับคนทั้งโลก แต่อ่อนโยนกับเธอคนเดียว ไม่เคยอ่อนให้ใครนะคะ ยอมแค่อาชีคนเดียว ขนาดงอนแล้วเขาไม่งอ ก็ยังต้องหายงอนเองอะค่ะ หมดกันก็คราวนี้แหละ ภาพลักษณ์สุดโหดของเจ้าหุบเขาผี นี่ยายก็ไปส่องดูตัวอย่างตอนต่อไปที่ youku เขาปล่อยออกมานะคะ ก็ยังมีความหวานความซึ้ง ความฟินแทบจะทุก EP เลย ตอนเนี้ยวันๆก็ไม่ต้องทำอะไรละค่ะ คอยอัปเดตคลิปใหม่ไปเรื่อยๆ นี่ยายก็ได้ข่าวลือมานะคะ ว่าตอนจบนั้นทีมสร้างเขาวางไว้2แบบ คือแบบแรกให้อาชีเนี่ยตายตอนจบ และก็แบบที่2นะคะ คู่พระเอกและนายเอก เขาก็จะเร้นกาย ปลีกวิเวกไปอยู่ด้วยกันอย่างสงบ ยายบอกเลยว่าถ้าจบแบบแรกเนี่ย ยายจะเหมาเครื่องไปจีน ไปตั้งป้ายประท้วงหน้าบริษัทเลยค่ะ แต่ยายคิดว่ายังไง ทีมสร้างก็คงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะเห็นภาพปิดท้ายใน trailer นะคะ เป็นภาพ3พ่อลูก ครอบครัวสุขสันต์ มันก็น่าจะต้องจบดีแล้วนะทุกคน คลิปนี้ยายไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย